โอเคเกมคำต้องห้ามของเรานะครับเป็นรายการที่เราต้องพูดกันทั้งคลิปแบบนี้แล้วก็ยังต้องนั่งใกล้กันแบบนี้นะครับ
ครับ
ในบางครั้ง
ไอ้เสียงไม่มั่นใจนะฮะ
แล้วก็บางครั้งเราอ่ะมีกังวลถึงกลิ่นปากโดยเฉพาะพี่เติ๊ดนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้บอกเลยนะหมดห่วงเพราะว่าเรามี Dentiste Pro Max นี่
ถูกครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องเป็นห่วงกลิ่นปากจากพี่เหว่งเสมอนะครับยาสีฟันแปรงแห้งนี่ครับไม่ต้องบ้วนน้ำหลังแปรงฟันเลยครับช่วยระงับกลิ่นปากมีฟลูออไรด์ 1,500 ppm ที่ช่วยป้องกันฟันผุครับแถมตัว Dentiste Pro Max เนี่ยมีการเพิ่มปริมาณสารเคลือบฟันทำให้ฟันขาวขึ้นแล้วก็ช่วยเพิ่มเนื้อผิวฟันอีกด้วยครับ
ซึ่งนอกจากประโยชน์ของการแปรงฟันแบบแห้งที่ช่วยเรื่องสุขภาพฟันในระยะยาวแล้วนะครับการแปรงฟันแบบแห้งก็ทำได้ง่ายมากๆนะครับแม้แต่เวลาหรือสถานการณ์ต่างๆที่เราไม่สะดวกใช้น้ำและยังเป็นวิธีการแปรงฟันนะครับที่ทันตแพทย์แนะนำด้วย
และอันนึงที่ดีมากๆเลยคือผมเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟดื่มชามันจะทำให้ปัญหาของเราคือฟันเหลืองซึ่งยาสีฟันที่แปรงแล้วก็เคลือบตรงนี้ไว้มันจะช่วยรักษาฟันเราได้นานๆ
ก็เวลาแปรงฟันตอนเช้าก่อนนอนอะไรแบบเนี้ยก็จะต้องแปรงแห้งให้มันเคลือบไว้อันนี้คือหลักการที่ถูกต้องเลยจริงๆมาแปรงกันเลยเอา
และวันนี้ทำไมคะ
โอเค
แปรงโชว์กันดีกว่า
วันนี้เราแปรงโชว์เลยนะครับว่าจะได้สดชื่นกันไปแล้วค่อยเล่นคำต้องห้าม
กดซื้อตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวปักตะกร้าไว้
โอ้มาแบบนี้เลยนะของตังแบบนี้เลยนะ
ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการแปรงฟันแบบแห้งนะครับคือตอนเช้าหรือตอนที่ไม่มีเศษอาหารตามซอกฟันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถแปรงได้ทุกเช้ามันจะยอดเยี่ยมมากบีบ Dentiste Pro Max พูดไปอย่างนี้ได้เหรอ แปรงฟันอย่างเงี้ยคุณจะแปรงอย่างน้อยประมาณ2 นาทีนะครับเพื่อให้ฟลูออไรด์เคลือบฟันอย่างทั่วถึงแล้วก็บ้วนยาสีฟันทิ้งได้โดยไม่ต้องบ้วน
ไม่ต้องกลั้วน้ำไม่ต้องกลัวน้ำ
ปล่อยให้ฟลูออไรด์มันเคลือบบนผิวฟันให้เต็มที่ครับแล้วหลังจากนั้นน่ะก็งดการกินข้าวดื่มน้ำอย่างน้อยประมาณ15 นาทีเขาจะได้แบบเคลือบอยู่ที่ฟันตลอดไม่หลุดออกครับ
ใช่ซึ่งปกตินะครับ
และที่จริงแปรงนอกจากฟันเนี่ยที่จริงการทำความสะอาดช่องปากเนี่ยลิ้นต้องลิ้นด้วยฮะ
ถือว่าพอแปรงเสร็จแล้วแบบสดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับ
สดชื่นสดชื่น
กลิ่นนี่คลุ้ง
โอ้ไม่แฉะแล้วแบบเนี้ย ไม่แฉะแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไหน
สดชื่น
อุ้ยไม่อุ่นละเย็นเลย
ใช่เย็นเลย
เย็นตอนแรกอุ่นตอนนี้เย็นเลย
โอเค test หมูกรอบเลยไหม
เทสหมูกรอบเทสหมูกรอบหน่อย
หมูกรอบฟลูออไรด์
นอกจากเรื่องกลิ่นปากที่ Dentiste Pro Max เนี่ยช่วยเรามั่นใจแล้วนะครับเรื่องสุขภาพช่องปากก็สำคัญไม่แพ้กันครับลองเปิดใจให้กับการแปรงฟันแห้งดูนะครับเพราะว่ายาสีฟันแปรงแห้ง Dentiste Pro Max เนี่ยทั้งใช้ง่ายสะดวกเห็นผลเร็วและช่วยปกป้องสุขภาพฟันของเราในระยะยาวได้ดีกว่าตามที่ทันตแพทย์แนะนำด้วยครับ
ไปหาซื้อมาลองใช้กันได้แล้วนะครับตามช่องทางที่ขึ้นไว้ตรงนี้